คิงก็ช่
หายใจแต่งตัวขึ้นมาเลย
วยหาทำมาหากินคิงมาปิดเจ้าชูวัดหากระเดียวนั่งนี่มาทับปาก เอออู้กะฮะ
โอ้
อ่ะคิงปิดเจ้าชูวัดเนอะก็ได้หาไปเปลี่ยนแหมตัวหำเบื้อให้อย่าปั่นเอ็มร้อยให้กินขวดปะ
เอาสวีมูเดียวกันกับเมีย
เออ
สูเดี๋ยวก่อนตะกี้เจ้าสุวัสดิ์ไม่ใช่โอ้กับหมูจังปีนี่
ฮะ อ๋อ
ตะกี้เจ้าสุวัสดิ์ทำมาหน้าขาวแล้วประเด็นมันเนี่ยหน้าดำก็เลอะโอ้
ใช่
โอ้
เจ้าสุวัสดิ์
อ๋อละบ่อย อ๋อไอ้สุวัสดิ์เจ้า ตะกี้ไอ้ไปก็ยังมาสีตุ้ยปีดีงามบัดเดี๋ยวนี้ปิกมาไอ้ยังมาเป็นแก้งแดงนี่ละ
ขี้ฝุ่นเนาะ ตะกี้เติมมาขี้ฝุ่นเนาะตัวหน่อยเว้ย
โอ้ขี้ฝุ่นนักไอ้ไปไหนมาปะล่ำปะเหลือไอ้ก็ยังมาเป็นแค่ขี้ฝุ่นนี่นะ
นะ
เอา
ไก่หนตั้งมาตะกี้
บะมีละเบ้ยเตียวไอ้สุวัสดิ์เจ้า
ขี้ฝุ่นหม่นเนี่ย
ขี้ฝุ่นหมดมานั่งไปมุนขี้เต่าหน่อยมา ไอ้มุนเต่ามากะอ๋อไอ้อยากกินน้ำก็ เอา ไอ้กินน้ำก็เจ้า โอ้ยขนาดกินน้ำมาได้ล้อหล่อ ไอ้กินลำไยบ่ นี่ เดี๋ยว
โอ้ลำเว้ย
เข้าใจแล้ว
เหงาไปเหงาเหงากินอะไรกินตั้งเปลือกไอ้นี่ก็
เมื่อกี้จะได้ไง
เพิ่งก็กินอีกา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 อู้ก็คือได้สอน
อ๋อ
อีมันกินอีอ่ะ
อีห่านี่ก็เหงาเอาในแค่ใน
อันนี้มันเหมือนลำเว้ย มันจืดน่ะ
มันจืดกะ อันนี้เพิ่นเอาขวางเนอะเวลากินนึกกินอีนะ
เอาแกนในบลำไยให้เจ้าสุวัสดิ์หักเลือดแต่ว่าพอดีกินยังบะ
อ๋อให้เอาอันนี้นี่นี่นี่กินก้อยเดี๋ยวน้องปอกให้
เอา ยังอีบอกก็อีก่างนะ
เสือไหนเนี่ย
ขอโทษเจ้า
ก็คำคอกัน
น้องก็บอกเคยป้อนไข่ให้กำเตือนน้องก็ตื่นเต้นนะ
ก็เอากำน้อยกัน
เอากำน้อยกัน
ป้าจะรับละ
จะรับล่ะ
จะนอนแล้วนี่
อ๋อก่อยๆแย่ไอ้ระวังนะระวังนะอุ้ยมดมันจะโคบ เอาปัดปัดปัดโอ้ นอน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 
รับพัน
ตายหาว่าตาย
ตัวของข้าพเจ้าเองแล้ว เป็นนายพราน เดินทางแจมจรอยู่ในป่า มาเป็นเวลา10 หมื่นปีแล้ว หนทางเส้นนี้กูเตียวไปประจำ ทุกวัน ทำไมนี่สั่ง
อย่าไปเอกนะผู้วิซออยู่นะ
เข้ามาตึงวันตึงมือบักเคยได้ยินเสียงของไผ่มาชุกชอกชุกชอกเข้ารูหูแบบนี้
ไอ้น้องจะมีให้นะ
วันนี้มันเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดเสียเหลือเกิน ว่าหูว่ามันเป็นไผ่มาอู้กันในกลางแพะกลางป่า อาจจะเป็นคนมาตัดไม้ทำลายป่าก็ได้เขาจะต้องไปสำรวจป่า
โอ้ยอันนั้นมันเก็บนก อุ้ยอย่าไปมาชูนกันก้า
คนละเรื่องครับ
คนละเรื่อง อันนั้นนายอายค่ะ
หาลืมไป อาจจะเป็นไผ่ก็ได้เข้ามาในป่าเขาจะต้องพกพออยู่นี่ ปีหน้าเขาแปลงหามกว้างๆหน่อยเนอะ
มันอันนี้มันมาตรฐานเปิ้ลแล้ว
เอาใหญ่ๆเนอะอาชีพเมตรไปเลยเนอะเอาดูตั้งโล่น
โอ้เหลือกีฬาสนามกีฬาของกัน
เฮ้ยชาชาชามาซิลอน อันนั้นมันเป็นไผ่สองคนผัวเมียมันนั่งอู้นั่งจากกัน อีแม่ยิงของงามจัดดีผัวมันน่าอย่างบอกเท่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใน ตอนข้าหันประเด็นนี้ให้ต้องมีความคิด ในสมองค์ของข้า
สมอง
สมองก็สมอง ให้ต้องกำจัด ไอ้ป้าใจคนนี้
โอ้ยอย่าบอกเกณฑ์นะไอ้เกณฑ์
แกนก้อยตาย แล้วจะแย่งชิงเอาแม่หญิงคนนี้มาเป็นเมียของข้า ความคิดบังเกิดในนี้ ขอเวลา5 นาทีหาขยิว
เอ๊ะเอ๊ะ อันนั้นมาคนเท่าไม่ยิงโอ้ย
วินัง ขอเวลาสัก5 นาที ข้าพิจารณาดูแล้ว ที่ตอนนั้นก็ขยากกินน้ำขยากแตะขยากว่า
งอแฮ
ใครต้องแย่งชิงเอามาเป็นเมียของเขาให้ได้ ความคิดบังเกิดในใจในสมององอของข้าแล้ว ว่าแล้วไม่ช้าทีขอลูกของอัน ไม่ซาทีอย่ารำไร หาจะฆ่าผัวอีตัวนี้ตายแล้วเอาเมียมันมาอยู่ด้วยกูจะละอูจะละอู เฮ้ยยิงกงยัย
เหงาตายมาเป็นไอ้พ่อ โอ้
นายพรานป่อเท่า
โอ้ยว่ากะไอ้โซ่หางยังไม่หลอดละ
เฮ้ย
เฮ้ยฮ่า
ตาย
ตาย ไอ้อันนี้ก็ตาย ตายเลย ตายเลย
ตายเลย ตาย จักแหละ จักแหละ
จักเลย
เออ น่าไอ้จักกัน จะหื้อแสดงหื้อมันสมบทบาทหน่อยก่ะ มาตวยกั๋นเล่นหื้อมันม่วนตวยกั๋น โอ๊ย <laughs> ไห้แหละ มึงก็ไห้แหละ กั๋วมึงต๋ายนะโอ๊ย
อ้าว
เจ้าปี้อีกอะ
เจ้าปี้
เออ อันกะ
มันน่าเลย มาต๋ายละ
ต๋ายละจริงเหรอ
ต๋ายละน้อง
เออ
เจ้าปี้ แล้วน้องได้เงา